ไม้มงคลบูชาครูฤาษีผสมค่ะ Samrada Paradise สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ Samrada Paradise จะนำเรื่องราวของต้นไม้ที่อยู่ที่สวนของเราฟาร์มของเรามานำเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะ นี่เลยใบสวยมากๆเลยนะคะ เป็นต้นฤาษีผสมค่ะ เรียกว่ารวยเลยล่ะค่ะสำหรับต้นนี้นะคะฤาษีผสมคุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือให้ความสวยความงดงามกับเรานั่นแหละค่ะ และก็นะคะยังเป็นไม้มงคลบูชาครูเลยนะคะฤาษีผสมค่ะนะคะ นี่มีหลายสีเลยนะคะ ดูช่อนี้สวยค่ะนะคะ ใบของเขาให้ความงดงามมากๆเลยนะคะ ก็มีใบเป็นเสน่ห์ มีสีอยู่ที่ใบค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ บูชาไว้ที่บ้านได้เลยค่ะ ที่เรือนของเราเรือนทองเพชรโฮมสเตย์นะคะ Samrada Paradise ค่ะ เราจะมีไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ประดับด้วยความเป็นมงคลนะคะ เรามีครูบาอาจารย์นะคะ เรือนนี้เป็นเรือนมรดกครูภูมิปัญญาไทย เรามีฤาษีผสมไว้หน้าบ้านเพื่อบูชาครูนะคะ มีดอกให้เราด้วยนะคะ เขาชอบแดดแต่ต้องไม่เป็นแดดที่แบบกลางแจ้งเลยนะคะ ชอบแสงชอบแดดค่ะ แต่ถ้าแดดแรงมากๆนี้ก็ต้องให้น้ำกันละค่ะสำหรับหน้าบ้านของเราตรงนี้นะคะ ก็เจอแดดค่ะ แต่อีกช่วงหนึ่งเงาของต้นไม้เงาของเรือนก็จะมาบดบังเขาทำให้เขามีความสุขค่ะ เขาจะไม่ร้อนมากนะคะ เขาจะมีความสุขเลยค่ะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ เห็นรอยตัดไหมคะ เพราะว่าที่เรือนเราเป็นสปาด้วยนะคะ เราก็ตัดเขาไปปักแจกันนะคะ พอปักแจกันมีรากออกมานะคะ ในแจกันนั้นมีรากออกมา เราก็นำมาปลูกในกระถาง เพราะฉะนั้นเราสามารถดูแลเองได้เลยค่ะ ขยายพันธุ์ก็ง่าย สวยก็สวยนะคะ เป็นไม้มงคลบูชาครู อยากให้ทุกท่านมีนะคะฤาษีผสมค่ะ ชอบแดดนะคะ ปลูกง่ายสบายๆเลย ดินร่วนนะคะ เราก็ต้องเติมดินให้เขาด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าสักประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ควรจะเติมดินเติมปุ๋ยให้กับเขาด้วยค่ะสำหรับฤาษีผสม อยากให้ทุกท่านมีเลยนะคะ สวยมากๆเลย Samrada Paradise ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็การกดติดตามหากชอบต้นไม้ต้นไหนอะไรอย่างไรนะคะ ก็ ดี เอ็ม มาเลยนะคะ เราสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ